วัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ จะมาสุ่มซุดนะครับอืม มาสุ่มซุดนี่แหละดูไว้ ซุดนี้ ได้ข่าวว่าได้ยากนักใช่ไหมฮะ เราอะ โอ้โหดูโคตรเวอร์วังอลังการนะครับโอ้โหโอ้โหดูดูกันไป เราก็ได้ทำการเติมมาแล้วนะครับทุกคน ห้าหมื่นบาท ดูเอาเองแล้วกันดูไว้ซะ ดูเอาไม่เชื่อดูแล้วกันไม่ได้โกหกจริงๆ ขอสุ่มไปก่อนเลยแล้วกันต้องทำใจด้วยนะ เพราะว่าเติมก็เป็นสปอนเซอร์พี่เองเนาะอืม ว้าว เออ เออ กูคิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย หมุนไป เออฮะ เออฮะ มาสักลูกมาแล้ว ถ้าบูย่าก็มาด้วยนะทุกคน มีบูย่ามาด้วยใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้มีด้วยนะไม่ใช่หรอ เอาไป ละลายไป พังมา โอ้ไม่ไม่ใช่ทุกคนมันต้องมาอีกนิดนึง ลูกแก้ว ได้ยัง ได้แล้วหนึ่งอัน ไป ขอละกัน โอ้โห เอาไป ละลายไปให้หมด ต้องละลายได้แค่นี้ใช่ไหม สามครั้ง พูดมาก ต้องพูดพร่ำ ทำเพื่อ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้พี่จะไม่เสียใจนะครับทุกคนเพราะว่านะครับเราได้คลิป จริงๆ พี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย โอ้ไป จี เอ็ม เห็นใจกันหน่อยได้ใช่ไหมมาแบบนี้ได้ไหมเฮ้ยได้เอาทุกคนได้ เขาบอกว่ามันได้ยากมาก หมดไปเจ็ดแปดร้อยก็ไม่ได้น้องบอกมานะ เราหมดไปเท่าไหร่นะสปอนเซอร์เราก็ใจดีเนาะ ไป พ่นแรงๆได้ไหม สวย สวยงามอืม ไปหนึ่งร้อยเพชร พี่ขอ พี่ขอ โอ้โห พี่จะเสียงหลงแล้วครับไอ้หนู พี่ขอล่อยอันนี้จุ้ยพี่ขอย่อยอันนี้ก่อนละกัน กระทะสวยมาเอาหมดแหละจังหวะนี้ ได้ไป ใส่นี้แล้วกัน พ่นไฟ สวยได้กองไฟกองทุย ได้กองไฟโอ้ทุยได้กองไฟ โอ้โหก็จะออกเสียงถูก ไปเอกร้อยเพชร พี่ขอ สวย ถือว่าโชคดีโอ้ โคตรดีใจเลย ย่อยไป พ่นพิษ จ้า โอ้โห ทุกคน พ่นพิษไป ได้ลูกแก้วโอ้โห เอาไป พุดพั่ม ขอ สวย ได้มาแล้วทุกคน ให้มาสี่ลูกแล้ว เราจะใจเย็นๆสุ่มครับทุกคนใจเย็น ย่อยไป สวยได้อะไรล่ะโอ้อีกนิดหนึ่งก็ไม่ได้ โอ้โห จี เอ็ม ขอนิดเดียวก็ไม่ได้เนาะ ไป มาอีกดิ ไม่ผ่านไม่ผ่านเอาไปร้อยเพชร ขอ ลูกสุดโอ้ย ลูกสุดท้ายเราจะได้ก็ไม่ได้ จี เอ็ม จะใจร้ายกับผมเหรอ เอาไป มาดิโอ้เหลือนิดเดียว เราจะไม่พูดทำทำเพื่อกดไป มา โอ้ย เอาวันนี้ไป โอ้ยมันหมดอะไรจะย่อยแล้วการ์ดเพชรเราก็ได้เลยเอาไปห้าร้อยโอ้หนึ่งร้อยเพชร มาโอ้ เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยกับคุณเหลือเกิน ได้ไป เฮ้ยได้ไปสุ่มอีโวมาเราจะเอาไปสุ่มทีหลังครับทุกคนอืมสุ่มให้น้องๆดูแป๊บหนึ่ง ขอลูกสุดท้ายเนี่ย มันจะถึงแล้ว โอ้โห ไป ขอ ขอ เอามา ทำทำเพื่อย่อยอีกครั้งหนึ่ง เรากะจังหวะถูกแล้วครั้งที่สามเราจะกดหนึ่งร้อยเพชร เอ้าไว้ได้เฉยโอ้โห ได้แล้วครับทุกคน รับมา นี่ใช่ไหมที่ของเขาว่าได้ยากนักยากหนา <laughs> สุดเขาก็ได้จะมาในราคา หนึ่งพัน เพชร ข้าขอเก็บไปก่อนละกัน แต่จะไม่ใช้มัน อีเคอะไรก็ไม่รู้ ลูกแก้วออกมาลูกแก้วโง่ๆไม่ต้องโชว์ลีลามากกดอย่างเงี้ยเลย ตกลงไป ตกลงไปละกัน อันนี้เราก็จะทำการส่งไปห้องแต่งตัวของเรา ให้หมดเลย ส่งไป ไปให้หมด ขาได้จะมา เป็นไงสบายใจไหม ไม่ได้เติมถึงห้าร้อยเลยเติมแค่สามร้อยก็ได้แล้ว เราก็ได้ทำการเติมมาแล้วนะครับทุกคน ห้าหมื่นบาท ดูเอาเองแล้วกันโอ้โห ดูไว้ตัวอย่าง ที่ดี จะมาสุ่มให้น้องๆดูหนึ่งครั้งพอนะ มึงอย่าออกเชียวนะ ไม่ได้อยากได้มึงเลย จะมาสุ่มอีโวทุกคน เห็นไหมเราได้การ์ดมากี่ใบเมื่อกี้น่าจะเห็นกัน มาเร็วๆเร็วๆพูดพร่ำ มีอยู่ยี่มาลูก ไม่ต้องออกหรอกไม่ต้องออก เอ้าได้เหรอ ไม่อยากให้ออกเลย กดแบบอย่างนี้ไปเลยไม่ต้องออกได้อะไรมาว่าโอ้โห ได้มาแล้วผมก็ต้องแลกครับทุกคนถ้าไม่แลกต่อไปมันก็ใช้อะไรไม่ได้เนี่ยอืม พอผมแลกแล้วผมก็ต้องเสียเพชรกับชุดโง่ๆไม่ใช่เสียลูกแก้วแปลงร่างนี่กับชุดโง่ๆโอ้โห ไม่น่าสุ่มเลยเลยมีบัตรสกินปืนเราไปเอามา ปึ๊บ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพื่อแล้วท่านผู้ชมจะเสียเวลา หมดยังไปอีกอันนึงพอ ว่ายังไม่หมดแล้วไปอีก หมดยัง สุ่มอันนี้ดีไหมครับทุกคนเออให้ทุกคนดูเนี่ย โอ้โห ผมจะจัดเต็มเพื่อท่านผู้ชม โอ้ไม่จัดดีกว่า <laughs> ถึงไงเราก็ได้เป้าหมายของเรา กล่องเปิดไป ได้ถาวรปืนเนี่ยเอ้าเฮ้ยจริงด้วยโอ้โหคนเลยจะดวงดีปันนั้น โอ้โห ดูสุด ที่โคตรแพงกันเลย ไม่อยากจะพรรณนาถึงครับทุกคน เราได้อะไรมาบ้าง ดูเอบอร์ด ร่มชูชีพ skin ปืนเนี่ย เราได้มาเมื่อกี้ เอ เค ด้วยกระบอกหนึ่ง บอกไหนบอกนี้ใช่ไหม skin เอ็ม หกสิบ ครับทุกคน ทุกคนลืมมันหรือยัง ได้มาเมื่อกี้กล่องเดียวถาวร โอ้โห ระยะสู้ดัมมิสู้อัตราการยิงสองก็ไม่ได้ ได้มาแล้วก็เปิดใส่เลยแล้วกัน พูดพร่ำทำเพื่อ อืม ได้ท่ามาด้วย ท่าอะไรวะ เห็นจะเท่เลย เราลองเข้าทีมดูดิ มันบอกว่ามันจะขับรถออกมา เฮ้ย ขับออกมาจริงด้วย โอ้โห ดีนะไม่แบบรถล้มคอหักตายก่อนเนี่ย มีสีด้วยเหรอ มีวะสั้น สีผมเอาเป็น เอาสีอะไรวะ ใส่ยังไงวะ ลืมโอ้นี่ไงสี สีผม สีฟ้าได้ไหม ได้หมดเลย เอาสี เอาสีอะไรวะ อันนี้มันสีอะไรวะนี่ อันนี้สีหัวเด้อ ทำไมต้องล็อกไว้ด้วยวะ เอาสีนี้ก็ได้ ส่วน หน้ากากก็ ขอใส่แค่หัวแล้วกัน มันยุ่งยากขนาดนั้นแล้วเหรอใส่ชุดนี้ฮะ